โรงเรียนบ้านชุมนาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลถาวรวัฒนา อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายธนกิจนักพานบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชุมนากคนปัจจุบัน โรงเรียนบ้านชุมนาก ใครขอนำเรียนผลการปฏิบัติงาน ตามประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษาดังต่อไปนี้ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายธนกิจนักพานบุญ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติภาระงานตามกคศกำหนดเต็มเวลาคือ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอน เพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์และจัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านชุมนาก มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน รวมไปถึงสอดคล้องกับบริบทของสังคม ชุมชน ตลอดทั้งมีการนิเทศติดตาม การใช้หลักสูตรเพื่อปรับปรุงและพัฒนา โรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นการจัดกระบวนการเรียนการสอน Active Learning มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะที่จำเป็นในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีความเป็นพลเมืองโลก นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิต และนำสื่อนวัตกรรม ตลอดจนนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูโดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตร และการนิเทศแบบร่วมพัฒนา มีการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้ พี แอล ซี เป็นฐาน รวมทั้งมีการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยการอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ด้านที่สอง การบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านชุมนาค ได้มีระบบบริหารจัดการสถานศึกษาที่เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และบริหารตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ในการบริหารสถานศึกษา และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะที่จำเป็นในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมปลูกต้นไม้เป็นต้น โรงเรียนได้มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยจัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกระดับชั้น มีเครือข่ายผู้ปกครอง และเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก เพื่อปลูกฝัง เฝ้าระวัง ป้องกัน แก้ไขปัญหาผู้เรียน ตลอดจนให้โอกาสและความเสมอภาคแก่ผู้เรียน ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านชุมนาค ได้มีการจัดทำแผนขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ ในการบริหารสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมรูปแบบการบริหารงาน ชุมนาคโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และสร้างการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมประเมินผล และร่วมรับผิดชอบ สู่ความเป็นห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ ผู้บริหารคุณภาพ สถานศึกษาคุณภาพ และผู้เรียนคุณภาพ ตามจุดเน้นทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านชุมนาคยังได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และสร้างนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาได้อย่างยั่งยืน ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านชุมนาก ได้สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่น ๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน อีกทั้งยังมีการจัดระบบในการบริการสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรในการศึกษา และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน รวมไปถึงการเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะที่จำเป็นในการบริหารงาน รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีสมรรถนะและความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนได้มีการสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษากับทุกภาคส่วน เพื่อนำนโยบายในทุกระดับลงสู่การปฏิบัติได้อย่างสัมฤทธิ์ผล องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ เพื่อสัมฤทธิ์ผลของงานโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย ตลอดจนรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคล